นี่แหละครับพี่ น่าจะเป็นเจ้าคุณนอหลังเส้นผ้าประมาณนั้น
ครับ
อันนี้
เอ่อหลวงปู่คำพันธ์หรือเปล่า
นั่งพาน หลวงปู่คำพันธ์
ครับ
เป็นพระกริ่งเนื้อนวโลหะนะครับ โอ้หมายเลขสวยพี่
<laughs> สี่สิบ
อันนี้น่าจะเป็น
อ่าปกหลวงปู่ดุลครับ
ปกหลวงปกหลวงปู่ดุล
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นปฏิรูปการศึกษาเนาะ
ครับ
น่าจะเป็น หลวงปู่ทวด เนื้อเงินครับ สวยนะพี่ถ่ายออกมาก็เห็นผิวผิวของเหรียญอันนี้เป็น
ครับ อ่าปกหลวงปู่ทิมครับ ปกแปดรอบ
ปกแปดรอบ
ครับ
แพงไหมช่วงนี้ หลวงปู่ทิมแพงนะ
แพงครับ แพงครับ
พระท่านไม่มีต่ำกว่าหมื่นนะเอาง่ายๆถ้าทันท่าน
ใช่ครับ ครับ
อันนี้น่าจะเป็นปกหลวงพ่อพุธฐานิโยรุ่นแรก
อืม
นี้เป็นด้านหลังของพระปิดตาปีแปดแปด แล้วความละเอียดของกล้องนี่จำเป็นไหมพี่
ถ้าถ้าเป็นเกี่ยวกับอ่า ลงในอินเทอร์เน็ตเนี่ยความละความละเอียดไม่ไม่ไม่ต้องสูงมากเลยครับแต่ว่าถ้า ถ้าถ้าต้องทำเป็นรูปถ่ายเนี่ยความละเอียดสำคัญนะครับ อืม
อ๋อถ้าในลงในส่วนของอินเทอร์เน็ตไม่ต้องละเอียดมากแต่ถ้าในส่วนของรูปถ่ายต้องมีความละเอียด
ใช่ครับ ใช่
ควรจะใช้ความละเอียดของกล้องประมาณเท่าไหร่ ในการถ่าย ถ้าแบบออกมาดีๆหน่อย
เอ่อ แล้วแต่ว่าเราจะทำรูปใหญ่ขนาดไหน
อ๋อ
ถ้าถ้าอย่างเอ่อสิบนิ้วขึ้นอย่างเงี้ยกล้องก็น่าจะความละเอียดสักสี่ล้านห้าล้านขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับแต่ถ้าเป็นสิบล้านยิ่งดี
ครับ ใช่ครับ
อืม เพราะว่ายิ่งละเอียดมากก็ยิ่งเห็นพระชัดเจนนะพี่
ครับ
อืม ทีนี้พระเทลิตขนนก อืม ทีนี้แหละครับพี่
เออ
พระนางกำแพงหรือเปล่า
นางกำแพงครับ
โอ้พระพระทางออนไลน์นี่ลงได้หลากหลายหลายหมวดเลยนะพี่ทั้งกลุ่มเนื้อชิน
ครับ
เงินชินเขียวเนื้อดินเนื้อผง
ครับ
พระกรุเนาะพระปั๊มก่อนปีสองพันห้าร้อยหลังปีสองพันห้าร้อยหมวดคณาจารย์ต่างๆนี่ก็คือ
ใช่ครับ
โอ้พูดถึงถ้าจะว่าไปแล้วก็เป็นเป็นร้านใหญ่เลยนะพี่ น่าจะเป็นเป็นร้านก็ใหญ่ได้นะเพราะว่าพระอ๋อ
<laughs> ใช่ ร้านใหญ่แล้วก็คนเข้ามาดูเยอะครับ
อ๋ออันนี้เป็นพลายคู่ ผู้ผู้คนจะเข้ามาชมกันเยอะมากมากกว่าจะมาตู้ซะอีกเนาะ
ใช่ครับ
อืม เนี่ยนี่คือนี่คือข้อดีของการให้เช่าพระทางออนไลน์นะครับท่านผู้ชมสามารถแยกของกลุ่มคณาจารย์ได้เป็นหลายหมวดนะครับหลายแบบ แล้วก็ถ้าจะพูดไปแล้วถ้าเป็นร้านค้านี่ถือว่าเป็นร้านค้าที่ใหญ่มากนะครับเพราะว่าจำนวนในการลงพระก็สามารถลงได้เรื่อยๆแต่อาจจะไม่เกินตามที่ทางเว็บไซต์กำหนดว่าวันนี้ลงได้กี่รายการรายการนะ
ครับ ใช่ครับ
หลวงปู่ศรีโอ้อันนี้เป็นพระรัตนะ
ครับ
น่าจะเจ็ดแปดพันได้องค์นี้พี่
ครับ
สวย อืมอันนี้เป็นหมวดต่างๆของพระอันนี้สกห้ารอบเนื้อเงินเนาะ
ครับ
อ๋อนี่เป็นพระสังกัจจายอันนี้แหละครับกิ่งสิทธัตโถ อืมที่ป๊อปเปิดเปิดให้เช่าพระเครื่องทางออนไลน์มานานแล้วหรือยังพี่
ก็ สามสี่ปีแล้วครับ
ครับ ก็เรียนจบมาสักพักหนึ่งก็ได้ทำเลยเนาะ
ก็ เมื่อก่อนเริ่มจากเก็บสะสมก่อนครับ ยังยังไม่ได้มีให้
อืม
บูชาครับ
โอ้
เพิ่งมาช่วงเริ่มหลังช่วงช่วงหลังเนี่ยครับ
ครับ อืม แล้วลักษณะของการไปหาพระ มาจากช่องทางไหนบ้างพี่
ก็ บางครั้งก็จากใน
ในเว็บบ้าง
ในเว็บบ้างจากคนรู้จักกันบ้างครับ
อืม ครับแล้วก็ไปเดินเองบ้าง
ครับ
ก็มาได้หลายช่องทางเนาะแล้วก็นำมาลงในเว็บ
ครับ
เพื่อเปิดการเปิดให้เช่าและบูชาเนาะ
ครับ
อืม สิ่งสำคัญก็คือต้องซื่อสัตย์นะพี่นะ
ครับ
เพราะว่าทางออนไลน์ด้วย
ใช่ครับ
ลักษณะของการออนไลน์คือการไม่เห็นไม่เห็นเราเนาะ
ครับ
ส่วนตัวผมเองมีประสบการณ์นะพี่ก็ลูกค้าดีๆมีแต่ไม่เคยเจอหน้ากันเลยแต่เช่าพระดีมาก
ใช่
แต่ถ้าเขาเขาแบบว่าเขาเชื่อเราเขาก็มีอะไรดีๆเขาก็จะนึกถึงเรา
ครับ
ก็เดี๋ยวนี้แม้ไม่มีการเช่าพระกันเขาก็ยังโทรมาหาเรื่อยๆอืมก็เรามาถึงท้ายรายการแล้วนะครับก็รูปถ่ายรูปนี้นะครับที่ได้พูดไปเมื่อตอนต้นช่วงที่สองนะครับก็จะเป็นรูปของขวัญนะครับที่จะนำมาแจกท่านผู้ชมนะครับ
อืม
จานเป็นจานเดิมหลวงพ่อคูณนะครับแต่เนื่องจากการทำรูปออกมาหลายใบก็เลยต้อง สกรีนสกรีนจานมาสแกนจานมา
สแกน ครับ
แต่รูปแต่ละใบได้รับการปลุกเสกแล้วที่วัดบ้านไร่
ครับ
ผมจะถามท่านผู้ชมง่ายๆเลยนะครับก็คือในเรื่องราวเกี่ยวกับของพระคณาจารย์หลวงพ่อคูณนะครับก็จะพูดถึง พระสมเด็จเลี่ยมทองเมื่อตะกุเมื่อตะกี้นี้นะครับ ที่ได้ถามท่านผู้ชมไป ดูใหม่ นี่ครับ พระสมเด็จรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมครับมี ตะกรุดกี่ดอกนะครับ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อคูณนะครับมีตะกรุดกี่ดอก ออกที่วัดอะไรนะครับ แล้วออกในปีพศอะไรนะครับผมถามสามอย่างถ้าแฟนพันธุ์แท้ก็จะถือว่าไม่ยากนะครับผมจะถามว่าพระสมเด็จหลวงพ่อคูณรุ่นนี้นะครับมีตะกรุดกี่ดอกนะครับออกในปีพศอะไรนะครับแล้วก็ออกที่วัดอะไรนะครับ ทราบแล้วก็ให้โทรมาที่เบอร์ของโอได้นะครับศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หกนะครับศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หกนะครับแล้วก็ช่วงท้ายรายการนี้เนาะเราก็มีหนังสั้นดีๆนำมาฝาก จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะครับเพราะว่าเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยเราอาจจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับ
ครับ
สังคมที่เราทำงานอยู่มากจนลืมลืมไปและปล่อยปละละเลยนะครับ เกี่ยวกับคนใกล้ชิดในครอบครัวของเราหนังอันนี้ท่านผู้ชมก็ต้องอ่านคำแปลด้วยนะครับ เพราะเป็นของทางฝรั่งเขา ส่วนผมโอ๋พระเครื่องนะครับ แล้วก็คุณป๊อป
ครับ
หรือคุณกฤษดาปฐม
ปฐมพานิชพงศ์ครับ
ปฐมพงศ์พานิชพงศ์ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เราจากกันไปพร้อมกับหนังสั้นดีๆเรื่องนี้นะครับ พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ
ครับ
Τι είναι αυτό;
Ένα σπουργίτι.
Τι είναι αυτό;
Μόλις τώρα στο είπα, πατέρα, σπουργίτι είναι.
Τι είναι αυτό;
Ένα σπουργίτι είναι, πατέρα.
Ένα σπουργίτι. Σπουργίτι! Τι είναι αυτό;
Γιατί το κάνεις αυτό το πράγμα, μπορείς να μου πεις; Τόσες φορές σου είπα, είναι ένα σπουργίτι! Δεν το καταλαβαίνεις! Πού πας;
Δυνατά.
Σήμερα ο μικρός μου γιος, που πριν λίγες μέρες έκλεισε τα τρία, καθόταν μαζί μου έξω στο πάρκο όταν ένα σπουργίτι ήρθε και κάθισε απέναντί μας. Ο γιος μου με ρώτησε είκοσι μία φορές τι ήταν αυτό και του απάντησα και τις είκοσι μία φορές ότι ήταν Ένα σπουργίτι. Τον αγκάλιασα τρυφερά και τις είκοσι μία φορές που μου έκανε την ίδια ερώτηση, ξανά και ξανά, χωρίς να εκνευριστώ, νιώθοντας στοργή για το αθώο μου αγοράκι.